สวัสดีครับ ผมชื่อโอ๊คนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่อง เหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในชีวิตผมให้กับ ทุกคนได้ฟัง ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่ผมเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นและสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวหรือเปล่า แต่มันก็เกิดขึ้นไปแล้วลุกลามมาขนาดนี้แล้ว ผมก็ต้องดำเนินมันต่อไป ผมโตมาเนี่ย ผมไม่มีพ่อไม่มีแม่คอยเลี้ยง ก็จะมีแค่ยายที่ดูแลผมมา มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า นี่ผมเป็นคนที่แบบ ขาดความอบอุ่น จนกระทั่ง ผมได้พบกับแฟน แล้วก็ คบกันมาตั้งแต่ตอนปี2แฟนผมเนี่ยก็ได้แนะนำ แม่ของเขาให้ผมรู้จัก คือ ครั้งแรกที่ผมเจอแม่แฟนเนี่ย บอกเลยว่า ผมไม่คิดว่า เขาอายุ40อ่ะ ผมรู้สึกว่าเขาเด็กกว่านั้นมาก ดูสาวกว่าผู้หญิงในวัยเดียวกันอ่ะ ดูสาว ดูสวย ดูมีเสน่ห์อ่ะ แฟนผมเนี่ยบอกว่า แม่ของเขาอ่ะเคยประกวดนางงาม และที่สำคัญนั้นได้รางวัลด้วย ยิ่งไปกว่านั้น แม่เคยถ่ายแบบเซ็กซี่อ่ะ เพื่อนผมทุกคนที่ได้เห็นนิตยสารที่มีรูปแม่แฟนผมอ่ะ ก็จะบอกเป็นคำเดียวกันเลยว่า เฮ้ย แม่งสเปคอ่ะ คือสุดอ่ะ สเปคพวกมันทุกคนเลย แล้วผมบอกตามตรงเลยนะผมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน แม่ก็จะชอบ เรียกผมไปช่วยงาน หรือแบบ มีวันไหนที่แม่ต้องไปทำงานต่างจังหวัด ผมกับแฟนก็จะอาสาขับรถ ไปส่งแม่ที่ทำงานต่างจังหวัด ก็เหมือนกับ ได้ไปเที่ยวขับรถเล่นด้วยกัน แล้วก็ได้ทำงานไปในตัวด้วย เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆจน เราสามคนก็สนิท ไปโดยปริยาย ผมสามารถเข้านอกออกในบ้านเหมือนคนในบ้านเลย คือ แม่ของแฟนผมเนี่ยเขาจะเป็นนายหน้าขายที่ดิน แล้วก็ เปิดร้านเสริมสวยอยู่ในห้างด้วย แล้วก็ไป ร้านเสริมสวยไปตอนเช้า แล้วก็กลับอีกทีก็เที่ยงคืน จนกระทั่งผมกับแฟนเรียนจบ ยายก็ได้ให้เงินผมมาทำทุน ผมก็เอาเงินไปลงทุนเปิดร้านคาแคร์ พอผมเปิดร้านคาแคร์ได้ประมาณ3ปีเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า ผมมั่นคงแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจขอแฟนผมแต่งงาน หลังจากแต่งงานผมก็ย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านของแฟน แต่หลังจากนั้นแฟนผมก็ คือด้วยความที่ว่า เขาอยากที่จะเป็นแอร์โฮสเตสมานาน เขาก็ตระเวนสอบเป็นแอร์โฮสเตสจนในที่สุดเนี่ย เขาก็ได้เป็นแอร์โฮสเตสในสายการบินต่างชาติที่หนึ่ง มันเลยทำให้ ผมกับแฟนเนี่ยไม่มีเวลาอยู่ด้วยกัน มีเวลาอยู่ด้วยกันน้อยมากๆ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยแฟนผมจะกลับบ้านมาประมาณ2วันต่ออาทิตย์ ผมก็คิดว่า นี่เราเพิ่งแต่งงานกันนะเว้ยเวลาให้กันก็ไม่มีแล้วอ่ะผมรู้สึก แฟนผมแม่ง รักผมหรือรักงานมากกว่ากันวะ หลังจากนั้นผมก็เลย ย้ายกลับไปอยู่บ้านยายเพราะผมคิดว่าถ้าให้ผมอยู่ลำพัง2 ต่อ 2กับแม่เขาเนี่ย มันคงดูไม่ดีเท่าไหร่อ่ะ ด้วยความที่ผม น้อยแหละแล้วก็เหงา ผมก็เลยชอบชวนเพื่อนออกไปกินเบียร์ไปปาร์ตี้กัน เฮฮาแก้เหงาตามประสาผู้ชายครับ จนอยู่มาวันหนึ่ง แฟนผมเนี่ยเขาโทรมาเป็นวันเกิดเพื่อนผมเนี่ยแหละ ผมรับสายแล้วก็คือเสียงมันดังผมจับใจความไม่ค่อยได้ด้วยความที่ผมกินไปเยอะพอสมควรแล้วแหละรู้สึกว่า ผมจับใจความได้ว่า ถึงบ้านแล้วหรือว่ากำลังจะถึงผมก็เลยรีบขับรถกลับบ้าน ระหว่างทางเนี่ย พายุมันเข้า ฝนตกหนักมากเลย ต้นไม้มันก็เลยโค่นไปโดนเสาไฟฟ้าทำให้ไฟเนี่ยดับทั้งหมู่บ้าน จนพอผมถึงบ้าน <coughs> ผมก็ได้ยิน เสียงน้ำไหลอยู่ในห้องน้ำคือตอนนั้นผมก็เมาอะนะแล้วก็ไม่ได้เจอแฟนมาเป็นเดือนอะ ไฟมันก็ดับผมก็เข้าไปในห้องน้ำกอดแฟนผมจากด้านหลัง แฟนผมก็ขัดขืนเหมือนพยายามปัดป้องอะ แต่ผมก็ไม่สนอะผมก็ทำต่อผมไม่ได้เจอแฟนเป็นเดือนแล้วนะ แล้วอยู่ๆไฟมันก็ติดขึ้นมา แล้วคนที่อยู่ตรงหน้าผมอะ คือมันไม่ใช่แฟนผมอะ แต่เป็นแม่แฟนผม คือเอาตรงๆผมก็ช็อกนะตอนนั้นอะแต่ อีกอย่างหนึ่งผมก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตะลึงมั้งคือแบบ คนที่ผม ชอบอะปลื้มอยู่ตรงหน้ากำลังอาบน้ำอะ ผมไม่สามารถหยุดตัวเองได้เลยตอนนั้น ถึงแม้แม่เขาจะบอกว่า อย่ามัน เขาก็พยายามขัดขืนแต่ผม หยุดตัวเองไม่ได้แล้ว ก็เลยทำทุกอย่างไปตามที่ผมอยากจะทำ จน ทุกอย่างมันสิ้นสุดลง แม่ของแฟนผมก็บอกว่า แม่เขาไม่โกรธแม่เขาเข้าใจว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เกิดจากความเข้าใจผิดแล้วก็เป็นความบังเอิญ แม่เขาบอกว่า คืออาจจะเป็นความผิดของแม่ด้วยที่ลงมาอาบน้ำชั้นหนึ่งคือห้องแม่เนี่ยจะอยู่ชั้นสอง แต่ว่าไฟทั้งหมู่บ้านน่ะมันดับเลยทำให้ปั๊มน้ำเนี่ยมันไม่ทำงานแม่ก็เลยต้องลงมาอาบน้ำข้างล่าง แล้วแม่ก็กลับก่อนเวลาด้วย แต่ ตอนนั้นผมไม่ได้อยากให้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างจบลงแค่ตอนนั้นน่ะ ผมก็เลยสารภาพกับแม่ว่า ผมชอบแม่นะ ผมขอแม่ไปว่า ให้ผมดูแลแม่อีกคนนึงได้ไหม ให้ผมรักแม่อีกคนนึงได้ไหม ผมสัญญาเลยว่า ผมจะไม่ทำให้ลูกสาวของแม่เสียใจ หรือทำให้แม่ต้องเสียใจ คือตอนนั้นแม่ก็มี ท่าทีมีอาการที่ ลำบากใจคือผมก็เข้าใจนะ คือผมเป็นสามีของลูกสาวอ่ะ แกก็มีท่าทีขัดขืนผมก็ใช้เวลาอยู่ สักพักใหญ่ๆที่จะ ก็ผมก็โทรไปหาแบบไลน์ไปหาโทรไปถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหมจะเรียกว่าจีบก็ได้ประมาณนั้น จนในที่สุด แม่ก็ ตกลงที่จะ คบกับผมแบบสามีภรรยา วันไหนที่ ภรรยาผมกลับมาเนี่ย ผมก็ดูแลภรรยาผมอย่างดีนะ เทคแคร์ดูแล ภรรยาผมไม่เอะใจสงสัยหรือ ใดๆเลย แต่ถ้าวันไหนที่ภรรยาผมบินไปทำงานต่างประเทศ ผมกับแม่เนี่ยก็จะ ไปอยู่คอนโดที่เราสองคนซื้อกัน ตอนนั้นเรา สวีทกันมากอะเหมือนคู่รักแบบคู่รักใหม่ๆอะเรามีความสุข happy ดีมากทุกอย่าง เราก็เลย ตัดสินใจว่าเราจะคบกันแบบนี้ไปเรื่อยๆมันก็มีบางครั้งที่แบบ ผมอยู่กับแม่แล้ว ภรรยาผมโทรมาเข้าเครื่องผมเนี่ย ตอนแรกๆมันก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะก็ได้แต่ทำเป็นปกติต่อไปเรื่อยๆแบบ คุยปกติซึ่ง แม่เองก็ไม่ได้ ทำท่าทีเสียใจหรือ อิจฉาหรืออะไรนะก็เป็นอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า มัน happy ดีอะ ภรรยาผมก็ happy แม่ภรรยาผมก็ happy ตัวผมก็ happy เป็นอย่างนี้มา5 ปีแล้วที่เรา คบกัน ผมไม่คิดว่า มันเป็นเรื่องที่ ผิดอะ ผมคิดว่า ผมคือผู้ชายคนเดียวที่สามารถ take care ดูแลผู้หญิงสองคนนี้ได้ดีที่สุดผมสามารถเป็นสามีให้กับผู้หญิงสองคนนี้ได้อย่างดี จนวันหนึ่ง แม่ของแฟนก็ตั้งท้อง ซึ่งมันก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากผมนั่นแหละที่เป็นพ่อของเด็กตัวแม่ก็บอกกับภรรยาผมว่า แม่ตั้งท้องกับแฟนของแม่ ส่วนตัวผมก็ดูแลลูก ในฐานะพ่อแบบลับๆคนหนึ่ง ไม่เปิดเผยตัวทุกอย่างก็ happy ดี ก็จะเป็นความลับต่อไปแล้วผม อยากให้มันเป็นอย่างนี้ไปตลอด
ไม่คิดว่านี่คือการเห็นแก่ตัว
ไม่นะครับเพราะว่า เราก็ดูแล สองคนนี้ดีที่สุดนะ
ถ้าให้เลือกได้ไหมหมายถึงว่าเลือกใครสักคนหนึ่งทำไมถึงไม่
มัน คือพูดยังไงมันเลือกไม่ได้อะ คือถ้าต้องเลือกแล้วสมมุติว่า แม่ลูกต้อง ผิดใจกันเคืองกันไม่มองหน้ากันหรืออาจจะถึงขั้น ตัดแม่ตัดลูกกันไปเลยก็ได้ ผมคิดว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นตัวผมเองก็ไม่อยาก ตัวเขาสองคนก็คงไม่อยาก ก็เป็นแบบนี้ไปดีกว่า
ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเป็นเหมือนพระเจ้าไหมที่แบบว่า
ก็ไม่ขนาดนั้นนะ
โอเค อยากจะฝากอะไรถึงแบบผู้ชายด้วยกันที่แบบอาจจะ เผลอแบบเราอย่างเงี้ย
ส่วนตัวผมนะไม่ได้อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้น แต่ถ้าเป็นคนอื่นที่เขาตั้งใจหรืออยากให้มันเกิดวางแผนให้มันเกิด อันนั้นผมคิดว่ามันไม่ดีเท่าไหร่ แต่ถ้ามันบังเอิญเกิดขึ้นแบบผม ผมก็อยากให้คุณทำดีที่สุดแหละ ทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดเท่าที่คุณทำได้ คุณจะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลัง